สวัสดีครับบีกันพะเยาจัดส่งรอบเย็นนะครับขอบคุณมากครับคือลูกค้าที่เคยอุดหนุนครับท่านที่ใจดีนะครับผมก็เป็น ARMY นะครับรุ่น R29 นะครับสวยงามมากนะฮะตัวปืนอยู่นี่ฮะครับราคาก็เฉพาะตัวปืนรถตามหลักก็ พร้อมส่งนะไม่ได้แถมอะไรให้นะนี่แถมให้พิเศษนะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับ10เป้า10แผ่นเพิ่งมาครับพอดีหมดไปนะครับก็ราคา2,200นะครับรุ่นนี้ฮะสวยงามมากนะครับเป็นยิงลายด้วยนะครับเนี่ย ครับเป็นโค้นด้วยฮะตาลูกม้านะฮะสวยงามประกบก็สวยนะฮะ เนี่ยครับใหม่นะครับสวยงามมาก โคนมีรูปถ้วยทองด้วยนะฮะนี่ก็สีเงิน.45ครับอันนี้ด้วยนะฮะเนี่ยหลังสวยงาม ฮะใหม่ๆเลยนะครับเดี๋ยวทดสอบนิดหน่อยเองก็พอนะฮะก็ในกล่องก็จะมีนะฮะน่าจะเป็น น่าจะมีคู่มือเนาะเป็นมาตรฐานของ ARMY นะครับ กล่องก็สวยงามฮะ ARMY นะฮะก็การใช้งานเนาะการแนะนำนะครับก็เดี๋ยวแถมให้ไปตามนะครับแล้วก็มีนะฮะที่อะไรให้จุกที่ใส่นะครับเนาะ ประมาณนี้ครับ ARMY นะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะแถมเพิ่มนะครับ ใส่ลูกกระสุนนิดหน่อย แล้วก็อันนี้เลยฮะนี่เตรียมไว้ เอาแบบสดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวก็จัดส่งให้นะครับก็ส่งได้ถึงทุ่มก่อนทุ่มครึ่งนะครับผม เพราะว่ามัน ก็ ขนส่งเอกชนก็ส่งทุกวันฮะวันอาทิตย์เสาร์นี่ก็จัดส่งได้นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวทดสอบ นี่ครับ ทดสอบให้เลยครับ ใส่ลูกกระสุนก็นิดหน่อยพอนะครับ ให้ทดสอบว่าเดี๋ยวผมปล่อยแก๊สทิ้งนะครับแล้วก็ จะซิลิโคนให้นะครับเอาไม่กี่ลูกก็พอนะครับเนาะ ก็เป็นการทดสอบกันนั่นเองครับ ว่าโอเคหรือเปล่าฮะก็เติม ครับเติมแก๊สด้วยนะครับผม ครับ โอเคนะฮะ โอเคครับไม่มีการรั่วนะครับสุดยอดครับ ไปทดสอบเลยครับผม มันเป็นแบบ นี้ครับล็อกได้นะฮะคือ นะครับล็อกยิงไม่ได้นะครับผมหลังอ่อนไม่บีบก็ยิงไม่ได้นะครับ หลังอ่อนไม่บีบก็ยิงไม่ได้เดี๋ยวผมล็อกก่อนเพื่อความปลอดภัย ผมยิงเข้านี่ดีกว่าครับวันนี้ฝนตกด้วยครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะครับก็เลยต้อง นะครับตัวนะฮะ จะยิงเข้าตัวนี้นะครับ วัดความแรงในตัวแล้วกัน โอเคนะครับยิงสักไม่กี่นัดนะฮะ นี่ครับโหแรงมากนะครับ290ฟุ้งกระจายฮะ295 298 297ค้างสไลด์นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้เลยนะครับผม ครับ ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ทักมานะครับก็จัดส่งให้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเราส่งจริงนะครับผมก็คุยมาตลอดนะครับมีสินค้าอัปเดตมาตลอดฮะรุ่นไหนก็ทักมาครับช่วยแชร์ช่วยติดตามนะครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับขอบคุณครับ